แต่ละมือ ถ้าเป็นหนอนน่ะกินอยู่ค่ะบ้าว งามแท้เฮ็ดแหมอู้ยหลายพี่น้องเป็นรูปหัวใจ I love you
แล้วค่ะน้ำปลาร้าล้วนเออ แล้วก็ใส่เห็ดที่เราลวกลงไป
ชิมมึงว่ารสชาติตามต้องการไหมเออ ไปกินโหลดแบบพี่น้องเอ้ยจัดจานแซ่บๆกับข่อยเลยจ้ะพี่น้องจ้า ก้อยเห็ดใส่ข้าวปุ้น
สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันในครัวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าหาแต่เมนูแซ่บๆนัวๆมายั่วก็ในน้ำลายไหลกับพี่น้องนิสัยบ่ดีข่อยน่ะเออสาวเดือนเจ้าคือนิสัยบ่ดีแท้ <laughs> วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมาก้อยเห็ดผึ้งหวาน ก้อยเห็ดผึ้งหวานใส่ข้าวปุ้นอืมก้อยแบบบ้านเฮาล่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าใส่ข้าวปุ้นเห็ดผึ้งหวานที่เก็บมาล่าสุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่สองดอกเอาแค่สองดอกก็แต่ก็ว่าก็มีเห็ดอ่าอย่างอื่นอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ใส่เนาะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งน้ำตาลเก็บไว้ค่ะรวมกันหลายๆเอามาแกงกับพี่น้องเห็ดอันนี้มันอร่อยอันนี้จะ หวานจะออกหวานก็เลยอยากก้อยเบิ่งใส่ข้าวปุ้นกับพี่น้องค่ะมาดูสูตรขั้นตอนวิธีทำเลยจ้าใครจะทำตามก็ได้นะจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้า
อืมก็เลยกับน้ำเห็ดมาล้างทำความสะอาดค่ะพี่น้องค่ะ ทำความสะอาดกัน บางคนนะคะเขาจะไม่ทำความสะอาดด้วยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเห็ดตัวนี้มันไม่ได้เกิด สกปรกเนาะบางคนนะเขาจะไม่ล้างเลยค่ะเพราะว่า รสชาติเห็ดมันก็จะไปกับน้ำเนี่ยพี่น้อง เราล้างเอาขี้ดินออก เอาพวกกลับมาอย่าง เอาพวกกลับมาไว้ มาผ่าดูเห็ดมันสวยไหมสวยค่ะเห็นไหมคะ เห็ดหน้านี้มันก็ไม่ค่อยจะมีแมงเท่าไหร่ <laughs> มันก็สวยอยู่ สาวเดือนจะทำเล็กๆหน่อยเนาะเพราะว่าเราสิก้อยมันจะได้เข้าเนื้อเข้าเครื่องเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ หั่นไปค่ะนี่ค่ะหั่นไปลวกค่ะพี่น้องค่ะ ไปลวกมันต้มแกงนะคะ ลวกจะลวกโดนเห็ดตัวนี้เขากินดิบได้ด้วยค่ะบางคน ป้าจะดอกเดียวกันสิ หลายแล้วค่ะพี่น้อง ทำชิ้นพอคำ เรามาดูดอกนี้กันเรื่องเหลืองเนี่ยออกแล้วค่ะเด้อ เรื่องเหลืองบ่ค่อยแนะนำให้กินค่ะมันเป็นเชื้อราค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นหนอนสาวเดือนกินอยู่ค่ะหนอนนะอุ้ยขออภัยค่ะพี่น้องอุ้ยแต่ละมือถ้าเป็นหนอนนะกินอยู่ค่ะบ้าว งามแท้เฮ็ดแหมอู้ยหลายพี่น้องเป็นรูปหัวใจ I love you <laughs> ไปกับพี่น้องอืมบอกมาที่สาวเดือนมา ซอยซอยซอยเฮ็ดสองดอกก็กินอิ่มเบิดหมู่บ้านนะพี่น้องเอ้ยมันดอกไงเออ อุ้ยพี่น้องเอ้ยเขาจะให้ฟัง บักเห็บตกใส่สวนผักข่อยคนละสวนคนละมือโอ้ยสวนเราคนละ พ่อค่ะพี่น้องถ้าถ้ามีบักเห็บตกนะ ผักกับมุนกับพี่น้องเอ้ยผักข่อยกำลังงาม ป้าเต็มกระมังสองดอกค่ะพี่น้องค่ะเออ <laughs> เฮาไปลวกกับพี่น้องมาลวกอย่าลวกโดนนะคะเด้อตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะเนาะแล้วก็ใส่เห็ดลงไปลวก ลวกห้านาทีก็ได้ค่ะพี่น้อง อย่าลวกนาน เห็ดอันนี้มันเขากินดิบได้ค่ะ บางคนก็ย่านลวกโดนจนเห็ดหดเห็ดเหี่ยวเบิดค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานนี่เป็นเห็ดที่มีแบบว่าประโยชน์กินดิบได้ค่ะ เขาจะนิยมกินดิบดอกอ่อนๆเอามาก่อยมาลาบดอกอ่อนๆลวกประมาณห้านาทีค่ะพี่น้องมาเบิ่งสูตรวิธีก้อยก่อน ว่าเห็ดน้อยๆไปพุ่นละตอนใหญ่ ล้างทำไมล้างให้มันเย็นลงเออห้ามจะได้ไปก้อยเลย ขอไปเลยค่ะ เสียงฝนกระดัง ฝนตก ฝนตกไม่ธรรมดาปะ มากับพี่น้องเขามาถึงเบิ่งขั้นตอนวิธีก้อยเนาะอันนั้นเดี๋ยวนะ <laughs> สาวเดี๋ยวลืมบอกอันนี้น้ำเป็นน้ำปลาร้าที่เรารวนต้มสุกใส่น้ำปลาร้าเนาะเข้าใจว่าค่ะน้ำปลาร้าล้วนเออ แล้วก็ใส่เห็ดที่เราลวกลงไปค่ะพี่น้องค่ะเออแล้วก็มาเออ ใส่พริกผงค่ะพี่น้อง ใส่เผ็ดใครอยากกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดค่ะสาวเดือนใส่สองช้อนชานะคะพี่น้องนะ เห็นหมดจ้ะอันนี้ใช้กล้อง กล้องโซนี่ แสงไม่เยอะอันนี้เป็นข้าวคั่วค่ะพี่น้องค่ะเออ ข้าวคั่ว ส่วนโต๊ะใส่ชูรส ส่วนโต๊ะใส่หลายใส่หลายค่ะพี่น้องเอ้ยคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เตะด่างทวน ก็ใส่น้ำปลาช้อนโต๊ะอย่าเพิ่งใส่เค็มอืมอย่าเพิ่งใส่เค็ม เราติด เบียนที่กระสิทธิ์อีกโอ้เนี่ย น้ำมะนาวค่ะพี่น้องตามต้องการใครเปรี้ยวก็เปรี้ยวใส่ไป เจ้าเดือนใส่สามี ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวค่อย ชิมใหม่ค่ะ แล้วก็ใส่หอมแล้วก็ปรุงรสใส่หอมให้มันได้ก่อนแล้วก็ใส่ข้าวปุ้นทีหลังนะคะเด้อ ใส่หอมป้าหอมเตดังเลยหอมมากๆ เอื้อนสิลาบสิก้อยเอื้อนไปนะคะพี่น้องเนาะก้อยเห็ดผึ้งหวาน ชิมมึงว่ารสชาติตามต้องการไหมเออ อืม แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่าขอปลาร้าหน่อยนะ ขอปลาร้าปลาร้า ปลาร้าอีกช้อน นี่ค่ะ ใส่ข้าวปุ้นลงไปเลย เอื่นน้ำเอื่นกล้วยว่าไป แซ่บบ่หอมหอมค่ะพี่น้อง ไปซอยพริกลงไปเลยค่ะเด้อซอยลูกโดดลงไปก็ได้ ไปกินโหลดแบบพี่น้องเอ้ยจัดจานแซ่บๆก็ขอเลยจ้ะพี่น้องจ้า ก้อยเห็ดใส่ข้าวปุ้น สีสันโอเคแล้วเนาะ